สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุขเลินพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern 9 TV นะครับ ใช้ Twitter ส่งข้อความพร้อม Hashtag ICT Genius9 ขึ้นใต้จอตอนนี้เลย วันนี้มีข่าวดีของสมาร์ทโฟนแนวใหม่มาเล่าครับ ผมรับรู้มาโดยตลอดนะครับว่าแฟนรายการเรานี่มีคนตาบอดหลายท่านทีเดียวที่ติดตามนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเล่าเรื่องโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่ถูกสร้างเพื่อคนตาบอดโดยเฉพาะเลยครับ ปกติแล้วนะครับคนตาบอดเนี่ยเขาใช้สมาร์ทโฟนได้ และเขาจะชอบ iPhone มากกว่าแบรนด์อื่น เนื่องจากว่า
Voiceover on.
ในระบบปฏิบัติการนี้จะมีคำ สั่ง accessibility อ่านปุ่มนะครับทั้งหมดเนี่ย
Tap once to select an item.
ให้ฟังหมดเลยแล้วก็ใช้งานคล่องนะครับ
Speak hints on.
ถ้าเป็น Android นี่มันจะมีเพียงแอปที่จะอ่านปุ่มเหล่านั้นให้ฟัง แต่ทีนี้วันนี้ครับนักวิจัยชาวอินเดียนะครับชื่อว่าคุณสุมิตดากาแหมชื่อแกนามสกุลแกคล้ายๆกับยาเคลือบกระเพาะสมัยก่อนเลย DAGA ดากาเข้ามาจาก Center of Innovation Incubation and Entrepreneurship นะครับเป็นศูนย์วิจัยและก็บ่มเพาะผู้ประกอบการ เขาวิจัยอยู่ 3 ปี เรื่องของโทรศัพท์มือถือที่ดึงเอาอักษรเบลมาแสดงผลได้บนหน้าจอ โอ้โห นึกภาพแบบไม่ออกนะครับ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันมีโลหะพิเศษตั้งชื่อว่า Shape Memory Alloy หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Memory Metal นะครับ มันเป็นเหล็กที่จะจดจำรูปร่างของมันอย่างแท้จริงได้ ถึงแม้ว่าจะมีการบิดงอนะครับหรือเปลี่ยนรูปทรงไป เมื่อโดนอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น มันก็จะกลับมาเรียบเหมือนเดิม ฉะนั้นกลไกจะมีเข็มอยู่ด้านหลังจอนะครับ เมื่อรับคำสั่งหรือข้อความจากมือถือแล้ว มันจะสั่งให้เข็มเหล่านี้ดันหน้าจอให้นูนขึ้น กลายเป็นอักษรเบล เพื่อทำให้ผู้พิการเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยเลื่อนแล้วก็ปาดและเข้าใจความหมายได้นะครับ หลังจากนั้นจอก็จะกลับมาเรียบเหมือนเดิมได้ โอ้โห อย่างกับเล่นมายากล ไม่รู้ว่าคุณดาก้านี่แกไปเอาวัสดุนี้มาจากหุ่นทีพันในคนเหล็กภาค 2 หรือเปล่านะครับ ไปหามาได้ยังไงเนี่ย งานวิจัยเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องลุ้นก็คือจะมีแบรนด์มือถือไหน ซื้องานวิจัยนี้ไปผลิตเป็นมือถือจริง ๆ ออกมาวางจำหน่ายครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน แอปดีๆ วันนี้มีชื่อว่า IELTS Skills Skill คือทักษะ ส่วน IELTS คือการทดสอบภาษาอังกฤษระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นตัวย่อทั้งหมดมารวมตัวกันเป็น IELTS ย่อมาจาก International English Language Testing System Skill IELTS Skills จะช่วยพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษ 4 ด้านหลักๆ ด้วยกัน คือ Reading Listening Speaking และ Writing และแต่ละหัวข้อจะมีหัวข้อย่อยออกไปอีก เช่นใน Reading ก็จะมี Skimming for Content Words Skimming for Connecting Words คล้ายๆกับการอ่านข้ามเพื่อจะเชื่อมโยงความหมายในเนื้อหา และ completing summaries using grammar ก็คือเรื่องของการสรุปใจความสำคัญกับการใช้ grammar ภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดของ IELTS ได้อย่างครบถ้วน แอป IELTS Skill โหลดฟรีทั้งบนระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะจ๊ะ ICT Smart News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT เป็นประธานในงานแถลงข่าว งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ครั้งที่ 30 ประจำปี 2556 ณ ห้อง MICT ชั้น 9 กระทรวง ICT ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ และจัดเสวนาพิเศษ เรื่องการส่งเสริมพุทธศาสนาด้วยเทคโนโลยี โดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และการส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยแม่ชีสันสนีเสถียรสุด โดยได้เปิดตัวเว็บไซต์ www.visakha.org อย่างเป็นทางการสำหรับเผยแผ่ความรู้เกี่ยวกับวันวิสาขบูชาและพระพุทธศาสนาให้กับพุทธศาสนิกชนผ่านโลกออนไลน์ งานสัปดาห์วันวิสาขบูชาในปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-24 พฤษภาคมนี้ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่จะถ่ายทอดสดผ่านระบบสตรีมมิ่ง สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ visakha.org หรือ facebook.com/visakhaday มีคนถามผมว่าทำไมชอบ IT ผมบอกว่าสินค้า IT เนี่ยทำให้ผู้ใช้ใช้แล้วฉลาดขึ้น และผมอยากเห็นคนไทยฉลาดขึ้น ใช้กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ